สื่อดังอย่าง เดอะ เทเลกราฟ ของอังกฤษเผย เอฟ เอ ตัดสินใจ สืบสวนซานโดร โตนาลี่ ว่ามีแอบเล่นพนัน หลังเจ้าตัวย้ายมาร่วมทัพสาลิกาดง บ้างหรือไม่ หลังเจ้าตัวโดนแบนยาว สิบ เดือน จากกรณีเล่นพนันสมัยอยู่อิตาลี การถูกสอบสวน โดยสมาคม ฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ เกี่ยวกับการละเมิดกฎ การห้ามเล่นพนัน สำหรับนักฟุตบอลอาชีพ เป็นเรื่องจริงจังที่อาจส่งผลกระทบ ต่ออาชีพของผู้เล่น แม้ว่าโตนาลี่จะถูกสืบสวนว่ามีการเล่นพนัน หลังจากย้ายมาเล่นในอังกฤษ หรือไม่ก็ตาม ถ้าเขาถูกพบว่ามีความผิดในเรื่องนี้ อาจจะถูกแบนเพิ่มเติม ตามกฎของ เอฟ เอ ซึ่งเข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องการพนันของนักฟุตบอลเช่นเดียวกัน กฎหมายของ เอฟ เอ ป้องกันไม่ให้นักฟุตบอลเกี่ยวข้องกับการเดิมพันในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอล ซึ่งรวมถึงการพนัน เกี่ยวกับผลการแข่งขัน การย้ายทีม การแต่งตั้งผู้จัดการทีม หรือการเลือกทีมนักเตะ หากผู้เล่นมีความผิดจริง พวกเขาอาจจะถูกแบนจากการเล่นฟุตบอล และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอล สำหรับโทษของ เอฟ ไอ จี ซี ที่ถูกใช้ทั่วโลก สิ่งนี้แสดงถึงความร่วมมือ ระหว่างสหพันธ์ฟุตบอลทั่วโลก ในการต่อสู้กับปัญหา การพนันภายในกีฬา การบังคับใช้โทษทั่วโลก ช่วยให้มั่นใจได้ว่าผู้เล่นที่ถูกแบน ไม่สามารถหลบหนีโทษ ไปเล่นในประเทศอื่นได้ ในที่สุด หาก เอฟ เอ ตัดสินใจ ไม่เพิ่มโทษแบนเป็นเรื่องของการใช้ดุลยพินิจอันเหมาะสม และการพิจารณาถึงความเป็นธรรม ต่อนักเตะที่เกี่ยวข้อง การแบนเพิ่มอาจไม่ใช่การลงโทษ ที่เหมาะสมหาก เอฟ เอ มองว่าโทษที่ได้รับจาก เอฟ ไอ จี ซี นั้นเพียงพอแล้ว